โอเค เดี๋ยวพี่จะตามหลังไปนะ พี่จะดูทุกความเคลื่อนไหวของน้องเลย เผื่อน้องเป็นไรพี่จะกระโดดเข้าไปเซฟก่อนเลย สวยมากทุกคนมุมนี้นะ โอ้โห แล้วแล้วชมพู่ก็แบบ ขี่รถไฟฟ้ามาทุกคน โอ้โห ขี่ดีๆเด้อ ซ้ายเนาะไปทางนู้นเนาะ ไป อ๋อปตทอยู่ตรงนี้นะ น้องชมพู่จะพาเราไปอเมซอนครับ คือ สาวลาวขี่รถไฟฟ้านี่มันเป็นเรื่องปกติมากๆนะ เดี๋ยววะแต่น้องคือไม่ปกติตรงที่น้องอยู่ไกลแล้ว ไกลนะสำหรับผมผมมองว่าประมาณสามกิโลนี่ไกลนะ สำหรับการขี่รถไฟฟ้านะแต่น้องก็พยายามมาหาเรานะตื่นเต้นเลยผม ดีใจมากด้วย ไม่คิดไม่ฝันว่าจะทำให้น้องได้ลำบากได้ถึงขนาดนี้ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับเพิ่งเจอน้องครั้งแรกนะเดี๋ยวไปพูดคุยพาน้องไปหาอะไรกินก่อน หลักซาวเนี่ยผมก็มาบ่อยหลายครั้งนะแต่ว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบ แบบคนในพื้นที่พาไปเที่ยวไหนสักเท่าไหร่นะ มีมาหาน้องซีว่างนะเมื่อก่อนนะก็พาไปถ่ายรูป สนามบินเก่านะแล้วก็พาไปนั่งกิน หมากระทุหมูกระทะนะ หลังจากนั้นก็ ก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ก็ไปเที่ยวบ้านน้องเขา เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านข้ามเขาไปเลยนะเดี๋ยวไม่แน่นะพรุ่งนี้เดี๋ยวดูว่า น้องชมพู่ว่างไหมเดี๋ยวจะไปเที่ยวบ้านน้องชมพู่ดูนะครับโซนฝั่งนู้นผมไม่เคยมีโอกาสได้ไปถ่ายเลยนะ เดี๋ยวรอติดตามเดี๋ยวไปนั่งพูดคุยกับน้องก่อน เพิ่งเจอกันครั้งแรกนะครับ น่ารักมาก ข้างหลังว่างไปเลย เหมือนผู้ปกครองพาเด็กมา มาเที่ยวมากินชาเขียวแบบนี้เลย <laughs> ทำไมจอดเนี้ย ฮะ ประเด็นคือเขาปิดหรือเปล่าไปดูก่อนเร็วทำไมมันดูเงียบขนาดนี้ชมพู่ ชมพู่มาบ่อยไหม
เขาน่าจะปิดมาบ่อยอยู่
เขาเขาปิดเขาปิดกี่โมงเนี่ย
มีแต่นู่นนะเขาเปิด ไปหนึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะ
อันนี้คือเขาปิดแล้วใช่ไหม ยังวะ ปิดแล้วบอ ปิดแล้วอ๋อ
เขาปิดแล้ว
ปิดแล้ว เราไปเราเราไปกินที่ไหนมีที่ไหนมีแบบนี้บ้างอะมีร้านกาแฟมี เอาอย่างนี้ว่ะ
อ๋อตรง
มีที่ไหนอยาก
ตรงนู้นตรงนู้น อะไรอ่ะเขาเรียกตลาดนิยมอะไรเนี่ยแหละเพราะเขาเปิดใหม่ไง
เอาจริงเหรอ
ใช่
นำไป
โอเค
ดู อุตส่าห์ขี่รถไฟฟ้าที่จริงจอดไว้ไปกับพี่ก็ได้สะดวกกว่าเยอะเลย
จอดที่ไหนล่ะ
เมื่อกี้น่าจะไปจอดฝั่งนู้นเออไม่เป็นไรขับไปก่อนเลยไปเดี๋ยวค่อยว่ากัน พี่สงสารน้องอ่ะมันขี่ลำบากอ่ะ ใช้แรงงานเด็กนะครับทุกคนอย่าว่าผมนะ คือตอนแรกคิดว่าน้องจะขี่รถจักรมาแล้วน้องขี่รถไฟฟ้ามาลุงนี้ผมยอมขับขี่ไปรับน้องดีกว่า ไกลไหมอ่ะชมพู่
แถวสี่แยกเลย
แถวสี่แยกเหรอ
ใช่
เอองั้นก็ไปเลยก็ได้จะได้ ไม่ต้องวกกลับ ถ้ามันไกลพี่ว่าจะได้แบบให้น้องไปจอดที่ตลาดแต่ว่ามันน่าจะลำบากขับตรงไปเลยเดี๋ยวขี่ไปเป็นเพื่อนข้างหลัง ไปแล้วนี่ ชมพู่ ขี่เข้าไปทางตลาดแป๊บหนึ่ง ตรงตรงตรงก่อนถึงเนินอ่ะพี่อยากถ่ายรูปน้องกับเขาลูกเนี้ย โอเค ดูทุลักทุเลนิดนึงนะไม่รู้จริงๆนะว่าน้องแบบจะเอารถไฟฟ้ามานะ น้องก็ไม่บอกด้วยนะก็เข้าใจเดี๋ยวน้องบอกว่าเดี๋ยว น้องรอรถจากพ่อแล้วเดี๋ยวเอ่อ จะทักหานะถึงทักมาอีกทีหนึ่งก็คือ น้องถึงตลาดแล้วที่นัดนะครับผมก็เข้าใจว่า โอ้โหทำไมมาเร็วก็คิดว่าคงแถวนี้แหละมั้ง ก็ ขี่มาอ้าวเอาเอารถไฟฟ้ามา <laughs> แล้วก็อยู่ไกลซะด้วย <laughs> คิดว่าอยู่ใกล้ๆอ่า ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยว จะค่อยๆขี่ไปส่งน้องด้วย นะผมอ่าเขาอาจจะปกติสำหรับเขาที่นี่นะแต่สำหรับผมผมมองว่า มันมันดูแล้วอันตรายอ่ะผมเป็นห่วงนะ ไหนๆก็แบบ เขาเรียกอะไรนะ นัดน้องมาแล้วอะไรแบบเนี้ยก็ อยากดูแลความปลอดภัยเขาด้วยจ้าเลี้ยวเข้าไปเลย โอเค มาอีกนิดนึงมาอีกนิดนึง ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น ถ่ายได้ไหม
ใช่
ชอบถ่ายรูปไหม
หนูชอบอยู่
เอากุญแจมาฝากพี่ไว้ก่อน อ่า จะได้ยืนแบบเต็มที่เลยโอ
หนูหนู้ไม่รู้ท่าว่าจะทำยังไงอ่ะ
ย อ่า เดี๋ยวพี่บอกให้ ก่อนอื่นน้องยืนเฉยๆก่อนเลย ยืนเฉยๆก่อนปึ๊บ อ่า เห็นไหมคนเราอ่ะท่ามันจะมาโดยอัตโนมัติ นี่ มองสี่ห้องศาไปนู่น อ่า เป็นคนชอบถ่ายรูปเนาะ อืม เดี๋ยวพี่ขออนุญาต นี่ แป๊บนึงนะ ให้มันละลายหลังหน่อยดีกว่า นี่ โอ้โห เห็นภูเขาข้างหลังด้วยครับทุกคน หนึ่ง สอง หันมามองกล้อง ฟึบ หันไปมองนู่น มองในป่า อืม เดี๋ยวพี่จัดองค์ประกอบเอง อืม สวยมาก อื้อหือ คนหรือภูเขา ขึ้นมายืนข้างบน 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 อืม อ่า จับแขนไว้ สวยว่ะ เอามือไขว้หลังเนี่ย เอาลองเอามือไขว้หลัง อ่า บิดตัวมาอีกนิดนึง บิด บิดตัวไปฝั่งนู้น บิดตัวไป อ่า อืม เต็มตัวนะ หนึ่ง สอง โอ้โห สวยมาก อือหือ ทุกคน ภาพมุมนี้ผมบอกเลยว่า สุดๆ อืม ชอบไหม ชอบไหม ปกติไปถ่ายรูปแบบนี้บ่อยปะ
ไม่ค่ะ
ไม่เหรอ
ใช่ถ่ายที่บ้าน
อยู่บ้านใครถ่ายให้
พี่สาว
พี่สาวถ่ายให้ โอ้โห นี่ถ้าพี่สาวเห็นรูปพี่สาวไม่อิจฉาเลยเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
พี่หนูสวยกว่านี้อีก
จริงเหรอ โอ้โห สวยกว่านี้ก็นางฟ้าแล้วมั้ง อื้อหือ
พี่หนูเขาไป อย่างเราไปอ่ะ
ไปไหนนะ
ไปประกวดประกวดนางสาวผ้าไหมเราแต่ว่าไม่ได้เข้าหอบก็เลยกลับมาบ้าน
หรอ อ๋อแต่ เอาหรอ แต่ไปประกวดมา
แมน
เออ พี่เห็นพี่ติดตามแบบงานประกวดนี้อยู่นะ เห็น เห็นเขาลงในโซเชียลกันอยู่นะ
แมน
ยิ้มหน่อย ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มแบบเห็นฟัน ยิ้มอย่าเห็นแคลอ่า เอามือข้างหนึ่งมาจับแก้มได้ไหมอืม แบบ แบบถูแก้ม อ่า สวยน่ารักครับ หนึ่ง สอง มองไปสี่ห้าองศาขึ้นไปทางนู้น อ่า มองมาทางนี้ มองมาทางนี้ด้วย อ่า ค้างไว้ก่อน อ่า โอเค โอ้โห น่ารักมาก ตื่นเต้นเหรอ พี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ ปกติพี่ไปถ่ายใครไม่ค่อยเท่าไหร่ ถ่ายน้องพี่ตื่นเต้นเลย เดี๋ยวนะ
โห
อันนี้ยัง อันนี้ยังไม่ได้แต่ โอ้โห นี่คือ
คือ ไม่ปกติหนูไม่ค่อยถ่ายแบบนี้อยู่แล้วไง
เอ้า เขาถ่ายยังไงปกติ
ปกติถ่ายที่บ้านก็แบบก็มีแค่นั่งอะไรอย่าง
อ๋อ อันนี้นิดนึง น่ารักกับรูปนี้ โอ้นี่คืออันนี้
สวยค่ะสวย
อันนี้ยังไม่ได้ใช้กล้องใหญ่ถ่ายนะ เดี๋ยวมารอบหน้าพี่เตรียมกล้องใหญ่มา
ได้
ไปเดี๋ยว
ขึ้นทางนี้ก็ได้
เรา ไปทางนี้สะดวกกว่าไหม
ทางนี้จะติดไฟแดงนะ
ฝั่งนี้ติดไฟแดง
ใช่
ทางนี้ไม่ติด
ทางนี้ไม่ติดใช่
แต่ตอนนี้พี่ติดแล้ว
ติดอะไรติดหนู
ติดติดติดน้องโอ้โห ไม่ทันได้ตบมุกเลย โอ้โห ตอบเองด้วย โอเค แล้วขึ้นขึ้น มันขึ้นไปได้ไหม
ขึ้นได้
ลืมละลืมละโอเค เดี๋ยวพี่จะตามหลังไปนะ พี่จะดูทุกความเคลื่อนไหวของน้องเลย
โอ้โห
เผื่อน้องเป็นไรพี่จะกระโดดเข้าไป save ก่อนเลย โอเคครับ ไปทุกคน เดี๋ยวติดตามเรื่องราวการเดินทางต่อครับ น้องชมพู่น่ารักมาก โอ้โห เพลงเข้า น้องชมพู่ ใครเป็นคนตั้งให้เนี่ยชมพู่เนี่ย
แม่
แม่เป็นคนตั้งให้
แม่
พี่สาวชื่ออะไร
ชื่ออามิ
เอา
อาอามิ
คน คนละเรื่องกับเจ้าเลย
<laughs> คนละเรื่องจั่งใด
เออ
ชื่อนี่หวะ
เออ
<laughs>
แล้วมีพี่น้องกี่คนเนี่ย
มีสาม มีน้องชายอีกผู้หนึ่ง
อ๋อมีน้องชายอีกผู้หนึ่งน่าจะซนน่าดูเลยนะ
แม่
เพราะว่ามีมีพี่สาวเป็นเอื้อยสองคนนี่
ดื้อแม่นดื้อแรง
ใช่ต้อง พี่สังเกตนะบ้านไหนนะถ้าถ้าคนสุดท้ายเป็นลูกชายนะแล้วมีพี่สาวเป็นพี่สองสามคน ดื้อสุด
เพราะว่าบางเทื่อเอื้อย อั่น เอื้อยสิเอาใจน้องหั้นนะ
อืม
และน้องละดื้อแหน่
แล้วพ่อกับแม่เป็นเป็นไงบ้างใจดีไหม
เลาก็ใจดีอยู่ คันยาม คันยามดื้อเลาก็ด่า
โอเค เจ้าไปไหนมันจะมองตามเจ้าตลอด
ต้องไปใส่
นี่ หันตาม อุ้ยสวยมากเลยเต็มตัวหนึ่งสอง หนึ่งสองว่า คือเห็นน้องแว็บแรกคำว่าสีน้ำทะเลใช่จริงๆด้วย พี่กำลังคิดอยู่ว่าเอ้ยน้องเขาจะใส่เสื้อสีเขียวมาเหรอวะน้ำทะเลพี่เคยเห็นน้ำทะเลแถวบ้านพี่มันสีเขียว น้องชมพู่ เจ้าสูงมาตั้งแต่ เด็กๆเลยเหรอ
มาเริ่มสูงช่วงเรียนอยู่ ม. หนึ่ง ม. ม. หนึ่ง ม. สอง เริ่มสูง
เจ้าสูงมากเลยนะ เจ้าไปยืนรออยู่หลังรถอ่ะพี่ขับรถไปพอหันปุ๊บ โอ้โห รั้วตลาดกับเจ้าอะสูงพอกันเลย น่ารักหุ่นดี ไม่แปลกใจทำไมพี่สาวถึงไปประกวดนางงาม ไปขอแม่ว่าพรุ่งนี้จะไปถ่ายรูปกับ เอื้อยกับอ้ายเขา กับ หรือไม่ก็ไปหาอะไรกินแถวบ้านเจ้า แต่จริงๆอ่ะพี่อยากกินกับข้าวฝีมือเจ้านะ แต่
เฮ็ดบ่เป็น
แต่นั่นแหละไม่รู้ <laughs> ไม่มีวาสนาแล้วพี่ ปกติหูนึ่งข้าวอย่างเดียว
แม่น
ใครเป็นคนเฮ็ดอ่ะข้าว แม่
แม่กับพ่อบางมื้อก็เป็นแม่บางมื้อก็พ่อ
อืม ออกเรือนไปทำไงอ่ะ หุงข้าวเอาอย่างเดียว กับข้าวซื้อเอาเนาะ
แม่น
สุดยอดเลย บ๊ายบาย